วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาพูดถึงภาพรวมของการรณรงค์การหยุดใช้คำประทุษวาจาหรือ Hate Speech กันนะคะ ที่เราเลือกทำในหัวข้อนี้เนื่องจากพวกเราได้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมของเรามากมาย เกี่ยวกับการประทุษวาจาหรือ Hate Speech จึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรณรงค์การหยุดใช้คำประทุษวาจาหรือ Hate Speech ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ โดยทางเราเริ่มจากการใช้แบบสอบถามเกี่ยวกับการประทุษวาจาหรือ Hate Speech ให้นักศึกษามทร.ธัญบุรี เป็นคนทำแบบสอบถามผ่านทาง Google Form โดยใช้ QR Code และลิงก์ในการแจกแบบสอบถาม โดยมีผลการตอบแบบสอบถามดังต่อไปนี้
1. ในแต่ละวันท่านเข้าใช้สื่อโซเชียลมีเดียกี่ชั่วโมงต่อวัน คนส่วนใหญ่ใช้เวลาในการเข้าสื่อโซเชียลมีเดีย 6 ชั่วโมงขึ้นไป 2. ท่านใช้สื่อโซเชียลมีเดียประเภทใดเป็นประจำ เฟซบุ๊ก 3. จุดประสงค์ในการใช้โซเชียลมีเดีย เพื่อความบันเทิง เช่น ดูหนัง ฟังเพลง 4. ท่านเข้าใช้โซเชียลมีเดียดังกล่าวจากแหล่งใด สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ 5. ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในการใช้คำพูดดูถูกผู้อื่น คนส่วนใหญ่จะตอบว่า ไม่เห็นด้วยกับการดูถูกผู้อื่น ควรมีความเท่าเทียมกัน และให้เกียรติผู้อื่น 6. ถ้าท่านโดนผู้อื่นใช้คำพูดดูถูกท่าน มีวิธีรับมือหรือหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นอย่างไร ไม่ตอบโต้ใดๆ ไม่สนใจ หรือหลีกเลี่ยงจากบุคคลนั้น 7. คำประทุวาจาที่ท่านพบเจอบ่อยในโซเชียลมีเดียคือคำว่าอะไร บูลลี่เรื่องสีผิว พวกผิดเพศ 8. ท่านมีความคิดอย่างไรกับการบูลลี่บนโลกโซเชียลมีเดีย การบูลลี่ไม่ควรเกิดขึ้น ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ควรให้เกียรติกันมากกว่า 9. ท่านมีข้อเสนออย่างไรที่ทำให้คนหยุดการบูลลี่ ควรยอมรับในข้อแตกต่างและเข้าใจกันและกัน มีการรณรงค์ผ่านโซเชียลมีเดีย 10. ท่านเคยใช้คำประทุวาจากับผู้อื่นหรือไม่ ส่วนใหญ่จะตอบคำว่าเคย
จากการสำรวจจากแบบสอบถาม เราจึงนำมาตั้งสมมติฐาน คือ การรณรงค์หยุดการใช้คำประทุษวาจา หรือ Hate Speech ตัวแปรต้นสื่อดิจิทัลเพื่อการรณรงค์หยุดการใช้คำประทุษวาจา หรือ Hate Speech ตัวแปรตาม นักศึกษาในมทร.ธัญบุรี และผู้ใช้โซเชียลมีเดีย หยุดการใช้คำประทุษวาจา หรือ Hate Speech และได้จัดทำสื่อดิจิทัลในการช่วยรณรงค์หยุดการใช้คำประทุษวาจา หรือ Hate Speech ผ่านทางโซเชียลมีเดียของพวกเราเอง โดยการโพสต์รูปรณรงค์ที่พวกเราออกแบบกันเองผ่านทางหน้า Facebook และ Instagram
ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากและช่วยกันทำประเมินผ่านแบบสอบถามที่เราได้เตรียมไว้ผ่านทางลิงก์และ QR Code โดยมีหัวข้อการประเมินและนำผลที่ได้มาสรุปหาค่าเฉลี่ยได้ดังนี้ ผู้เข้าร่วมการประเมินทั้งหมดจำนวน 50 คน 1. ท่านคิดว่าโปสเตอร์นี้มีประโยชน์ต่อท่านมากน้อยเพียงใด ระดับความพึงพอใจมาก 18 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด จำนวน 32 คน 2. ท่านเห็นด้วยกับการรณรงค์ของโครงการของพวกเรามากน้อยเพียงใด ระดับความพึงพอใจมาก จำนวน 19 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด จำนวน 30 คน 3. สื่อที่เรานำมารณรงค์มีความเหมาะสมหรือไม่ ระดับความพึงพอใจมาก จำนวน 21 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด จำนวน 25 คน 4. ท่านสามารถนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ระดับความพึงพอใจมาก จำนวน 23 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด จำนวน 23 คน 5. เนื้อหาที่นำมารณรงค์สอดคล้องและเหมาะสม ระดับความพึงพอใจมาก จำนวน 25 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด 21 คน
6. เนื้อหามีความกะทัดรัดเข้าใจง่าย ระดับความพึงพอใจปานกลาง 6 คน ระดับความพึงพอใจมาก 22 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด 22 คน ความถูกต้องของเนื้อหา ระดับความพึงพอใจปานกลาง 8 คน ระดับความพึงพอใจมาก 20 คน ความพึงพอใจมากที่สุด 22 คน ภาพประกอบเหมาะสมชัดเจนและสวยงาม ระดับความพึงพอใจปานกลาง 5 คน ระดับความพึงพอใจมาก 25 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด 20 คน ระดับขั้นตอนในการนำเสนอเนื้อหา ระดับความพึงพอใจปานกลาง 11 คน ระดับความพึงพอใจมาก 21 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด 18 คน เนื้อหามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ระดับความพึงพอใจ 8 คน ระดับความพึงพอใจมาก 24 คน ระดับความพึงพอใจมากที่สุด 18 คน
ค่ะ สรุปผลการศึกษาจากที่เราได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับคำประทุษวาจาหรือว่า Hate Speech ทำให้เราได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในสังคมเรามากยิ่งขึ้น และยังช่วยกันรณรงค์ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อช่วยกันหยุดใช้คำพูดหรือการกระทำประทุษวาจา Hate Speech และมีผลตอบรับจากการรณรงค์เป็นอย่างดี ผู้คนในสื่อออนไลน์ให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น และยังมีการช่วยกันแชร์ต่อๆไปอีกด้วยค่ะ ค่ะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ